แกงส้มจ้ะพี่น้อง แกงส้มยายแก้วเสร็จแล้วจ้าเนี่ย แกงส้มยั่วๆเลยจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุกุลเนี่ยแกงส้มผักบุ้งจ้า สามอย่างจ้าสี่อย่าง มีบักเขือไอ้ไอ้อะไรไงถั่วฝักยาว ผักบุ้ง แล้วก็ดอกแคสองสี แล้วก็มีผักปัง แกงส้มเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยแซ่บๆนำกันเลยจ้ะเดี๋ยว อืมอร่อยนัว นัวหลาย นัวหลายๆเลยพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้ะ เนี่ย แกงอันไล่ไข้หวัดไง <laughs> โอ้ยแซ่บน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ไอเดียมันก็กินได้เนี่ย แก้ไข้หวัดใหญ่นะ ถ้าไม่กินเผ็ดมันก็เผ็ดหน่อยๆไม่ได้เผ็ดเยอะหรอกกินได้อยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเด้อ บรรยากาศคอยกันนู่นน่ะ บ้านคือเก่าน่ะ คือเก่าแล้วจ้ะคือเก่าเดาเดิมเลยนะโอ้ยไม่อยากให้ดูโน่นดูนี่หรอกพี่น้องเบิ่งแกงก็ดี เบิ่งแกงแล้วสุขภาพตาดีจ้ะวะเนาะเนี่ย เอ้ยอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ พี่น้อง สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อ